สวัสดีครับ ต่อจากคราวที่แล้วที่ได้เกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่อง Xbee Module ไป ตอนนี้ part นี้ก็จะมาพูดถึง การดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ config ค่าพารามิเตอร์ต่างๆของ Xbee Module นะครับ ตอนแรกเราก็เข้าไปใน Google เข้า Google ก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ ที่ใช้ในการ config ค่าพารามิเตอร์เนี่ย มันชื่อซอฟต์แวร์ชื่อ X-CTU ครับ แล้วก็เข้า Google ปุ๊บ แล้วเราก็พิมพ์ เข้าไป X-CTU ดาวน์โหลด นี่ ปุ๊บ ก็คือคลิกลิงก์เข้าไปลิงก์นี้เลย มันเป็นของบริษัทดิจิต เพราะว่าตัวโมดูล Xbee ก็ผลิตจากบริษัทนี้เหมือนกัน ก็เลื่อนลงมา ที่ดาวน์โหลด ทีนี้เราก็เลือกว่าของเราเป็นระบบปฏิบัติการอะไร อันนี้ของผมเป็น Linux 64 บิต ถ้าของคนอื่นเป็น Windows ก็คลิกเลือกที่ Windows เอา แล้วก็เลื่อนลงมาปั๊บ มันจะให้เราลงทะเบียนแต่เราก็ไม่ไว้ก่อน ปั๊บแล้วเราก็เซฟ ไว้ แล้วก็กดเลือกที่อยู่ว่าจะเซฟไว้ตรงไหน อันนี้ผมก็เซฟไว้ที่ดาวน์โหลด ซึ่งมันมีอยู่แล้ว ก็ขอ ไม่โหลดแล้วกันเดี๋ยวช้า โอเค ทีนี้ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิด terminal ขึ้นมา แล้วเราก็ change directory ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ไว้ ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็ change ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ ls -l ดู ทีนี้ตอนเริ่มแรก ตอนดาวน์โหลดมา user มันยังไม่มีสิทธิ์ที่จะ execute ตรงนี้ มันยังเป็น rw อยู่ เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเปลี่ยน chmod กลับไปให้กัน chmod u -x ก็คือ user มันยังไม่มีสิทธิ์ที่จะ execute ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ชื่อไฟล์จะเป็นสีขาวๆธรรมดาเลยนะมันจะเป็น rxw ธรรมดา R ก็คือ read W ก็คือ write อ่านกับเขียนไม่มีสิทธิ์ execute เราก็ต้อง chmod เพิ่มสิทธิ์ในการ execute ให้กับมัน ก็คือ user บวก execute เข้าไป บวกสิทธิ์ในการ execute เข้าไป ตามด้วยชื่อไฟล์ ปึ้ง แล้วก็ ls -l อีกรอบ ทีนี้ user มีสิทธิ์ที่จะ execute ละแล้วเราก็ run ไฟล์โดยใช้ Linux command ก็คือใช้จุดแล้วก็ slash แล้วก็ I accept ไป next แล้วก็เลือกที่จัดเก็บไฟล์ อันนี้เดี๋ยวเลือกไว้เป็นที่ home ละกัน ที่ home แล้วก็เอาเป็นสร้างโฟลเดอร์ ว่า X-CTU ของผมเซฟไว้ที่นี่ เซฟไฟล์ที่ติดตั้ง install ไว้ที่นี่ คนอื่นเลือกเป็นที่อื่นก็แล้วแต่ว่าจะเลือกติดตั้งที่ไหน ก็ next แล้วก็รอมันติดตั้งให้เสร็จ ตึ๊ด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 ไม่นาน แป๊บเดียว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนพอกด finish อันนี้ผมเลือกไม่ read file แล้วกัน read มีไฟล์ไม่อ่าน รันโปรแกรมเลยอันนี้ก็เป็นโลโก้ก่อนเข้าโปรแกรม รอมันโหลดแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นหน้าโปรแกรม ไม่อ่านปิดไป นี่เป็นหน้าโปรแกรม ไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีใช้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ